ให้ดูรากก่อนนะคะ นี่ลงมายันก้นกระถางแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ ตัว ไหลของเขาก็ ติดกับตัวกระถางที่เราล่อรากเขาไว้แล้วนะ แบบนี้เลยนะคะ แข็งแรงแล้ว สวัสดีค่ะ เอื้อค่ะ ฟาร์มสุขเอื้อยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปล่อรากโคโลคาเซียแบล็คเมจิกกันค่ะ ตัวนี้ก็เป็นแบล็คเมจิกที่เอื้อเอาลงดินไว้นะคะ แล้วจะพาเพื่อนๆไปดูว่าที่เอื้อล่อรากของเขาไว้เอื้อทำยังไงบ้างนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูรากก่อนนะคะ นี่ลงมายันก้นกระถางแล้วนะ แล้วก็ ตอนนี้ ตัว ไหลของเขาก็ ติดกับตัวกระถางที่เราล่อรากเขาไว้แล้วนะ แบบนี้เลยนะคะ แข็งแรงแล้ว เวลาที่เราจะตัดไปเพื่อเอาไปขายหรือว่าย้ายกระถางก็สามารถตัดตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัดระหว่างข้อของเขา ตรงนี้เนี่ยมีทั้งหมดสอง สองต้นก็จะมีตัวที่เป็น ข้อไหลกับปลายไหลนะคะ เราสามารถที่จะ ใช้ ตัวกระถางล่อรากของเราซ้อนกันแบบนี้ได้เลย แต่ว่าของเอื้อใช้เป็นพลาสติกนะคะ เนื่องจากว่าเราจะได้ไม่ต้องซื้อก็เป็นขวดหรือว่าเป็นแก้วน้ำพลาสติกที่เราใช้แล้วนำมาตัดให้เว้าแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะสามารถเอาไปรองรับตัวก้านไหล นอกจากเราจะไม่ต้องซื้อแล้วนะ มันยังสามารถตัดง่ายกว่าการใช้กระถางด้วย ใช้แค่กรรไกรตัดธรรมดาก็สามารถตัดได้ แล้วยังยืดหยุ่นด้วยนะคะ เวลาบางทีที่เราอาจจะกะระยะไม่ได้เป๊ะมากนะ สมมุติว่าอาจจะเกิดการพับแบบนี้ก็ไม่เกิดความเสียหายกับตัวข้อไหลของเรานะคะ เดี๋ยวเอื้อจะพาไปดูอีกฝั่งนึง นี่ค่ะ ใช้วิธีเดียวกันเลยนะ ลักษณะก็คือเราอาจจะขุดลงไปสักนิดนึงนะคะ ถ้าหากว่า ไหลเขาอยู่ติดกับพื้นมาก แต่ว่าถ้าไหลเขาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ วางได้เลย อันนี้แทบแทบจะไม่ได้ล้ำลงไปที่พื้นดินเลยนะคะ เพื่อนๆดูที่ก้นกระถาง หรือว่าก้นตัวแก้วพลาสติกที่เอื้อ เอาล่อรากของเขาไว้นะ อันนี้ก็ติดแล้วนะคะ ติดแล้วเหมือนกัน นี่ค่ะที่เอื้อบอกเพื่อนๆ บางครั้งเนี่ยเรากะระยะไม่ถูกใช่ไหม ถ้าเป็นพลาสติกอ่อนๆแบบนี้เนี่ย ตัวก้านเขาพาดมา ตัวก้านก้านไหลเขาพาดมา มันก็ไม่เป็นอะไรนะ แต่ว่าถ้าเป็นกระถางแข็งๆ บางทีก็ไม่ค่อยยืดหยุ่น แล้วก็อาจจะทำให้เขาบาดเจ็บได้นะ ฝั่งนี้ตอนแรกที่เอื้อทำก็คือไหลเขามีรากหยั่งมาตรงดินแล้วนะคะ เหมือนเหมือนไหลนี้นะ ก็เลยใช้วิธีการเอื้อขุด ขุดช้อนเอารากเดิมที่เขาติดกับดินแล้วเนี่ยขึ้นมาแล้วก็เอากระถางไปรองโดยการขุดดินลึกลงไปสักหน่อยนะคะ ประมาณน่าจะประมาณสองนิ้ว แล้วก็เอาตัวขวดแก้วหรือว่า เอ้ย เอาตัวขวดพลาสติกหรือว่าแก้วน้ำพลาสติกที่เราใช้เนี่ยไปรองด้านล่างของเขา แล้วก็ก่อนที่จะนำไปรองเพื่อล่อรากของเขาเพื่อนๆอย่าลืมเจาะรูด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้รากเขายังสามารถหยั่งลงไปหาอาหารในดิน หาน้ำหาอะไรในดินได้เนาะหลังจากที่เราได้ดูผลลัพธ์ของการล่อรากโคโลคาเซียแบบนี้กันไปแล้ว เดี๋ยวเอื้อก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เอื้อจะใช้แก้วค่อนข้างใหญ่นะคะ เพื่อให้มีพื้นที่สำหรับใส่วัสดุปลูกพอสมควร จากนั้นก็จะตัดให้ส่วนของความสูงเหลืออยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เวลาที่เรานำไปรองเราจะได้ไม่ต้องขุดลงลึกค่ะ หรือสำหรับบางไหลอาจจะสามารถวางที่หน้าดินได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตัดให้เว้าลงไปตามภาพค่ะ สำหรับตัวที่จะใช้รองด้านล่างของข้อไหลซึ่งไม่ใช่ปลายไหล เราจะต้องตัดเว้าลงไปสองด้านตรงข้ามกันค่ะ จากนั้นก็อย่าลืมเจาะรูด้านล่างกระถางของเราด้วยนะคะเมื่อเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของวัสดุปลูกวันนี้ก็ใช้เป็นแบบง่ายๆ เป็นดินหมักใบก้ามปู แล้วก็กาบมะพร้าวสับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ ใส่ลงไปในตัวแก้วจนเกือบเต็มเลยนะคะ ตัวไหลของ แบล็คเมจิก ที่เราจะมาล่อรากในวันนี้ก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นข้อตา แล้วก็ส่วนที่เป็นปลายไหลนะคะ ก็คือบริเวณที่เขามีรากออกมาตามที่เห็นในคลิปเลยนะคะตัวนี้เอื้อจะเอาไปรองที่ข้อไหล ซึ่งก็จะเห็นว่าเราตัดโค้งลงไปทั้งสองด้านเลยนะคะ เราจะขุดลงไปที่ดินประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้ว ตรงบริเวณที่เราจะวางแก้วล่อราก แบล็คเมจิก นะคะ หรือบางจุดก็สามารถวางที่หน้าดินได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำเอาแก้วล่อรากของเราวางลงไปที่ดิน แล้วก็ค่อยๆวางไหลของเราพาดผ่านบริเวณที่เราตัดเป็นรอยโค้งเอาไว้นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับรอยโค้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวแก้วอาจจะมีพับบ้างอะไรบ้าง ถ้าไม่ได้เสียหายกับตัวไหลก็ไม่เป็นไรนะคะ วิธีการนี้ก็ใช้ได้กับทั้งไม้ที่เลี้ยงกระถางแล้วก็เลี้ยงกับดินค่ะ จากนั้นก็ใช้วัสดุปลูกกลบด้านบนเล็กน้อยเพื่อให้ตัวไหลเขาอยู่กับที่ค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยดินที่เราขุดเกินออกไปเข้ามาอยู่ด้านข้างกระถางล่อรากให้ดินเสมอกันเหมือนเดิมนะคะ สุดท้ายก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ หรือใครจะผสมน้ำกับตัววัสดุปลูกตั้งแต่แรกก็ได้เหมือนกันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราได้ทำการล่อรากของเขาแล้วนะคะ ผ่านไปประมาณสองสัปดาห์รากของเขาก็จะเดินดีในตัวกระถางนั้นเลยนะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะตัดแยกออกจากต้นแม่โดยที่ไม่จำเป็นต้องอนุบาล หรือว่าจะเลี้ยงต่อกับต้นแม่เพื่อให้เขาโตไวก็ได้เหมือนกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นรอบก่อนที่เอื้อทำไว้นะคะ เอื้อจะเอามาย้ายลงกระถางสำหรับไว้ให้ลูกค้าที่สนใจอยากจะรับน้องๆไปเลี้ยงที่บ้านค่ะ เรามาดูรากของเขาชัดๆตอนที่ถอดกระถางล่อรากออกแล้วกันนะคะ จะเห็นได้ว่ารากเยอะแล้วก็เดินดีมากๆเลย ที่สำคัญหลังจากที่เราตัดออกมาไม่มีการทิ้งใบหรือว่าเหี่ยวเฉาใดๆเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของทางช่องฟาร์มสุขเอื้อ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย